ไอ้ต้นทำอะไรวะกลางวันแสกๆเนี่ย โอ้ มานี่หน่อยมานี่หน่อย ต้นมานี่หน่อย มานี่ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย <laughs> ทำทางครับนี่ ว่าทางชัน ติดถนนมันชันลงไม่ได้ ต้องปรับพื้นที่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตามอดำซิงครับ ช่วงเวลา ช่วง จะใกล้เย็นนะครับช่วงเย็น มัน5 โมงกว่าครับ ของวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ที่ 25 เมษายน 2565 ครับ เราทำแต่งทางสโลป ทำวิ่ง เราจะมีช็อตเด็ดตรงนี้อีกแล้ว ทำทางลงครับนี่ สัมภาษณ์หน่อยทำไมได้ถอดเสื้อ
ฮะ
ทำไมได้ถอดเสื้อ
ร้อนมันร้อน
ร้อนโอ้มันร้อนโอ้ มันร้อนนี่ FC ดู
ช่างอาร์ตช่างอาร์ต
มากับทีมงานนะครับ นี่ครับ รอชมช็อตเด็ดตรงนี้ช็อตเด็ด ย้ำทางย้ำทาง นี่ครับ โชเฟอร์โชเฟอร์ แดดมันส่องครับ มองไม่ค่อยชัด นี่ครับ ช่วงตะวันตกดิน มีแต่คันล้อๆครับนี่ อ๋อคันไหนจะลงก่อนเนี่ย โอ้คันมะนาวจะลงก่อนครับ ฮะ
พูดไปเลย พูดไปด้วยเลย
รับทางก่อนเดี๋ยววิ่งรถวิ่งไม่ได้
มันวิ่งได้เลย
เดี๋ยวเราจะรอชมเจ้าขั้นมะนาวเจ้ามะนาว นี่ครับ เปิดทางประเดิมนะครับ โอ้ เอาตูดเข้าเลยครับ เดี๋ยวรอแมคโครทำทางก่อน ย้ายที่บ่อยเหลือเกิน วันนี้ โอ้ เอาตูดเข้าวันนี้ตูด ดินแข็ง โยกโยกเยกโยกเยก นี่ครับ หาดินไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่ เจ้าของ จะให้ขุดตรงไหน โอ้ไหว้ครูก่อน ทำอะไรนะ <laughs> โอ้ โอ้ไอ้นี่จะหลุด โอ้ พามาชม โอ้ น็อตหลุดน็อตจะหลุด โอ้ขับตั้งนาน สลักจะหลุด ตรงกระบอกโชคครับนั่น เกือบงานเข้าครับ เนี่ยสลักมันจะโพก
หายครับ
น็อตหาย เกือบงานเข้าครับเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่แมวไหน
น็อตมันตกหาย
จะตื่น
โอ้ขึ้นแล้วครับ ขึ้นเนินแล้วครับพี่น้องภูสะ โอ้ จะลอกตรงไหนมาครับจอดวน โอ้ปลาเยอะนี่ พอก่อนพอก่อน โอ้ตามกันมาติดๆ น้องเกือบงานเข้าเมื่อกี้ ไอ้สลักมันหลุดไอ้ตัว นี่ตัวนี้มันหลุดเกือบงานเข้า
ใส่ง่ายอยู่ไอ้ตัวนี้
ใส่ใส่ง่ายอ่ะ
ตัวลากนี่
น็อตหาย โอ้โหโอ้ ว้าวโอ้ ฮะ เนี่ย มีแต่คันแรงๆคันหล่อๆ โอ้ นี่ มาด้วยกัน6 คันครับ ใกล้จะค่ำแล้วครับนี่ช่วงเย็น ตกเย็นตะวันตกดินครับ ก็เจ้าที่เจ้าทางเปิดสระ ลูกหลานทำมาหากินนะครับนี่ คุ้มครอง ปกป้องทีมงานครับ ทีมงาน เสี่ยจุกนะครับ ขอให้โชคดีทุก ทุกคันนะครับ นางเฟนไปไหน มาดูดำเหรอ ฮะ มันนั่งรถดำบ่
ดู ยังให้เจ๊ได้มานี่ไหม
ร้อนด้วย
ฉันจะให้มันเอาหมูไปให้แม่ที่บ้าน
นี่อยู่คันนี้ นี่ พระนี่อยู่คันนี้ นี่อยู่คันนี้
ไป
เจน ไปไม่ได้ครับโอ้รถโยก ไปไม่ได้ครับมันโยก เดี๋ยวช่วงล่างจะมีปัญหาครับ นี่ครับ ทางรถเกี่ยวข้าว เวลาดินแข็งไปมันก็เหนียว แข็งตัว เป็นรอย ทีมงานมังกรก็พักแล้วไป
ผ่านทะเล
เดี๋ยวเราจะ ไปชมทางขึ้น ถนนนะครับ จะพามาชม ทางขึ้น มีแต่คันละรอฮะ นะ เดี๋ยวกลับ โอเค ก็สบายแจ๋ว เดี๋ยว เราจะมาชมนะครับ โน210นะครับนี่ คันรอ เทอร์โบคอมมันเร็ว จะมาชม ทางขึ้นถนนครับโอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ดินหลุดมาแล้วกระบะหลุดกระบะหลุดกระบะหลุด โอ้ กระบะหลุด กระบะไม่ปิด ชมกันต่อครับนี่210โอ้ช่วงล่างดี มีแต่คันรอๆครับนี่ โอ้สบายเลยสบาย ดูเจ้า เมกานะครับนี่175วิ่งทั้งวันวันนี้ หาที่ดินขุดยากครับนี่ ทุ่งนาก็ไม่ให้หลอกครับมา ขอ ภูสะ นี่ ดูครับ โอ้แรงแรงจัดพี่น้อง เจ้า ฮีโน่ เทเลอร์ฮีโน่ 700มารอครับนี่ จะ เห็นว่าจะย้ายรถแล้ว ย้ายรถเย็นนี้นะครับ ไปบ้านพุนทรัพย์ โอ้โยกเยกโยกเยก โอ้ ไหวไหมป๋าไหวไหมป๋า นี่ แจ๋ว ลงจากภูสะแล้ว นี่ เก็บดิน เจ้ามะนาว รอไฟอ่ะไฟ วิ่งตามกันเลยครับ เจียมเจียม ขูดเอาบางๆครับนี่ โอ้จอดเรียงกันเลยครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็จุงกะสวัสดี นอแมะแซมซายครับ គ្រប់ណាគ្រប់ដី។